นะครับผมตัวนี้นะครับพี่น้องครับโหสวยงามมากนะครับผม นี่ครับควายหนุ่มครับโตบักใหญ่นะครับผม โอ้ขาใหญ่ครับผม สวยงามมากนะครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็น สาย เอ นะครับซึ่ง
มีภาพสวยงามนะคะเขาก็จะได้เออ
จะเหลืออีกหนึ่งคู่ก็คือ
โอ้นี่ควายดอนน้อยนะครับนี่
เอาเมืองทองกับเมืองโดนแข่งกันไปเลยเนี่ยมาเมื่อกี้
ควายดอนน้อย อันนี้ควายดอนใหญ่
ที่
ครับตัวใหญ่นะครับ
เมืองโดนในไพ่หักเลยเนาะ
ครับผมเอามาจากไหนครับ
สวัสดีครับอ่ามาจากราชสีห์สารฟาร์มครับอยู่หนองบัวลำพูครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้เขาเอาควายอย่างมานำเสนอครับ
อันนี้เอา อันนี้เป็นแม่ละอองดาวครับ
ครับผม
ครับ อันนี้ซื้อขายจากฟาร์มมาริสาฟาร์มครับ
อ๋อครับผม
เป็นของเสียจอดครับ
ครับ
จอดจอดราชสีห์ฟาร์ม
สำหรับสาย
อ๋อครับผม
เอนะครับ
อันนี้ฟาร์มอยู่หนองบัวลำพูครับ
ก็มีทีม
ครับผม
อันนี้เอามาโชว์ครับเป็น
ที่เข้าเป็นที่หนึ่งในสายก็คือแข่งสี่ชนะสี่ก็คือสีรุ่งเรืองนะครับเป็นเข้าที่หนึ่งในสายมีสิบสองแต้ม
แม่ละอองดาว อันนี้เป็นลูกของเขาครับ
อันนี้ลูกเพิ่งเกิดมาครับ
ปรบมือให้สีรุ่งเรืองที่เข้ารอบก่อน
ครับเพิ่งเกิดได้ อ่าหนึ่งเดือนสองวันครับ
ไปนั่งรอชิงนะครับ
ชื่อว่าเจ้าหยกราชสีห์
สำหรับ
โอ้กับเผือกคือแมนเลยเนี่ย
ทีมที่ตามมา
แม่นะครับ พ่อของเขาเป็นอ่า
ก็มีเวิร์นโดนนะครับที่มี
หยกจูเนียร์ครับของพี่สมพี่สมเกียรติ
หกแต้ม
อ๋อครับ
แล้วก็
ตัวนี้ตัวนี้เย็บปีแล้วครับควายตัวนี้
อันนี้ ประมาณอันนี้เจ้าของเก่าคนพี่ต้อย
สามภาคนะครับมีหกแต้ม แล้วก็เมืองทอง เมืองทองก็มีหกแต้มนะครับ
ห้าปีค่ะ
อ๋อห้าปีนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งจะต้องคิดกันหนักนะครับเราจะใช้วิธี
ลองดาวเป็นควายเผือกที่
ลงพายกันเลยนะครับ
เอ่อเป็นควายสวยงามค่ะควายประกวด
อ๋อครับผม
ค่ะมีลักษณะลักษณะ คือพันหนึ่งพันธุกรรมมีความเชื่องค่ะแล้วก็เป็นควายอัตลักษณ์ของควายเผือกสวยงามประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับผมครับครับ
ก็
ตัวนี้นะ
ขายได้เลยนะครับ
บอกราคาค่าตัวได้ไหมครับ ตัวนี้
ค่าตัว
คู่นี้ก็จะเป็นกล้วยโดนยาง
ตอนคือคือคือนี่เป็นเป็นเจ้าของเดิมนะ
อ๋อครับ
กับสิงห์หนุ่มนะครับ
คือเจ้าของเดิมขายให้น้องเขาไปห้าล้าน
กล้วยโดนยางอยู่ร่อง
อ๋อ
ค่ะ
น้ำที่สอง
ครับผม
แต่น้องเขา
สิงห์หนุ่มร่องน้ำที่หนึ่ง
บอกว่าตอนตอนนี้คลอดลูกเนี่ยตัวเดียวเนี่ยมีคนมาให้ราคาแล้วสองล้านค่ะ
นะครับ นะ แฟนๆทุกท่านติดตามชมกันแล้วกันนะครับคู่นี้
ครับผม
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลดละ
นี่ครับตัวเล็กๆเนี่ยนะครับสองล้านแล้วนะครับผมอืม
เดี๋ยวง่ายกว่า
แล้วตัวแม่นะครับจากเจ้าของเดิมมาห้าล้านนะครับผม
ครับตอนนี้นะครับ
แล้วตอนนี้เจ้าของใหม่จะให้ราคาที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ มี เดิมพันนะครับติดปลายนวม
ยังยังยัง
อ๋อ
เจ้าของเดิมเขาเขายังไม่เปิดอ่ะ
นะครับ
อ๋อครับ
ยัง
อ่ะ
ไม่ไม่ขาย
คู่นี้ยังไงก็สนุกกันแน่นะครับระหว่างคู่นี้สิงห์หนุ่มกับโดนยาง
ไม่ขายครับเอาเป็นแม่พันธุ์ ครับผม
เป็นฝีไม้ลายเบอร์นะครับ
ใหญ่มากนะครับผม
เออไม่ได้เรียนการพนันดอกอืม เป็นขาไข่ อ่ะตอนนี้นะครับทางด้านหัวเรือนะครับยังไม่เท่ากันยังเดินหน้าถอยหลัง
ปล่อยออกมาแล้วปล่อยออกมาแล้วนะครับระวังทางด้านสิงห์หนุ่มสิงห์หนุ่มเรือกู้ภัยเรือกู้ภัยจอดดับเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวคลื่นน้ำไปตีเรืออ่ากู้ภัยจอดดับเครื่องก่อนนะครับคลื่นน้ำอ่าตอนนี้นะครับมาไล่ปีกันมาติดๆไล่ปีกันมาติดๆโอ้ยเรายางบอกว่าปล่อยให้ไปก่อนเอาระยะสุดท้ายใกล้ๆเส้นชัยเอาไม่เอาก็ได้นะครับตอนนี้ว่ายังไงสิงห์หนุ่มสิงห์หนุ่มสิงห์หนุ่มทำไมตอนนี้ตั้งลำเรือได้หรือเปล่านะครับโก้ยโนนยางดึงจังหวะยาวๆสวยเหลือเกินนะครับการดึงจังหวะโก้ยโนนยางโก้ยโนนยางดึงขึ้นมาไล่ปีขึ้นมามองดูด้วยไล่ปีขึ้นมานายท้ายนะครับนายท้ายตอนนี้เป๋นิดนึงเป๋นิดนึงนะครับสิงห์หนุ่มลำตัวดีลำตัวดีดึงหนีออกมาดึงหนีออกมาโก้ยโนนยางดึงจังหวะยาวๆดึงจังหวะยาวๆไล่ปีคู่กี้ดูดีคู่กี้ดูดีเหลือเกินนะครับว่าจะไงเจ็บเทียที่อยู่ขอบสนามนะครับไล่ปีกันมาหลับไม้พายไม้พายตอนนี้สับสลับสับเปลี่ยนกันแล้วดึงจังหวะกันอยู่หรือไปโก้ยโนนยางโก้ยโนนยางโก้ยโนนยางดึงจังหวะเอาเสียงนุ่มเสียงนุ่มโก้ยโนนยางเสียงนุ่มโก้ยโนนยางเสียงนุ่มโก้ยโนนยางเสียงนุ่มโอ้
ตัวนี้ยักปีแล้วครับเนี่ยฮะ สี่ปี เป็นควายแค่บ่ครับ ตาหักเนาะขาใหญ่ๆ เอ้า สีเพิ่นดำๆเพิ่นสีเพิ่นเองบ่ครับ คือดำดีแท้
ตอนนี้นะครับต้อง
เป็นสายพันธุ์ของเพิ่นนั่นบ่ครับ
จับกันที่กล้องวิดีโอซะแล้วนะครับว่าหัวเรือใครเข้าก่อนนะครับยังไม่รู้ไม่ทราบหัวเรือตอนนี้ชนกันแล้วโอ้ย นะครับเกือบไปเกือบไปจ้าไปดีจ้า อ่า นะครับตอนนี้นะครับก็ต้องดูผล แพ้ชนะยังไม่ทราบนะ ตอนนี้ต้องรอผลก่อนนะครับ เยอะกับยุรันค่ะ ครับสำหรับตอนนี้ผู้ที่กลับชัยชนะคือสิงห์หนุ่มจากขั้วไปแล้วได้ นะครับ เอาแบบทุลักทุเลนะครับ อันตรายเหลือเกินนะครับสำหรับ ตอนนี้ฝีพายไม่ธรรมดานะครับสำหรับคู่นี้ นะครับ สิงห์น้อยก็ไม่ยอมลดละวาศอก โอ้ยโดนยางก็ดึงจังหวะสวยเหลือเกินนะครับจังหวะ โดนยางสวย นะครับ แต่ไม่รู้ว่า แพ้ได้ไงนะครับ
ตัวนี้ซื้อซื้อยังครับนี่ครับ ทองอุดรครับ ทองอุดร ทองอุดรพ่อบิ๊กอุทัยแม่เหล่าอุทัยนะครับผม โอ้ตัวนี้นะครับผม นี่ อันนี้ควายใหญ่ครับ ควายใหญ่ควายใหญ่
ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เรือก็ เข้าฝั่งหน้าท่าบึงกาฬเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ รอทางด้าน ทีมเรือทีมต่อไป ตอนนี้ทางคณะกรรมการยังไม่ได้ส่งรายชื่อนะครับมานะครับว่าทีมไหนเจอทีมไหน นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มจะสนุกขึ้นทุกขณะทุกขณะเพราะว่า เรือก็เหลือแต่ ฝีมือที่แข่งขันนะที่ยังเหลือนะครับ
เอ้า มาใส่
ฉะนั้นก็ท่านผู้ชม
มาซื้อมาเนี่ยนะ
นะครับ
เรื่องมา
ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
เอาว่า ว่า
เริ่มจะสนุกสนานขึ้นไปทุกขณะ
ในคู่ต่อไปนะครับ
เออมันได้ไว้
ห้วยกันเหลืองกับห้วยไม้ซอดนะครับลงเจอกัน
ลูกมาแล้วมันก็ได้เลี้ยงแล้วเนาะ
ในรอบสุดท้ายลงเลยครับ ลงเรือเลยนะครับ
เขาสั่งซื้อน้องตัวนี้แหละ
ว่า
เดือนหน้า
เอามัน
มัน
รอบสุดท้ายแล้วดิ
มันสายยังเลยสายพันธุ์ยัง
เที่ยวสุดท้ายในรอบ
ไทย
นี้นะครับในรอบต่อไปก็จะเป็นรอบพิเศษเพื่อชิงกันเข้ารอบนะครับเอาห้วยกันเหลืองกับห้วยไม้ซอดลงสนามเลยนะครับ
กล้วยงามๆนี่ เขาจะมาเห็น
การเล่นตรงบักเนี่ยเล่นตมตัวเล่นตมเลยนะบักเนี่ย
เขาค่อยมาล่างเอาเหรอมามามาล่างมาล่าง
คืออย่างเสีย เจ้าขายเนี่ย
ใครแพ้ก็ ถ้าห้วยกันเหลืองชนะนะครับ คือห้วยไม้ซอดตกรอบแล้วนะครับตอนนี้แต่ ยังต้องอาศัยสปิริตนะครับว่า จะหยุดเส้นทางของห้วยกันเหลืองได้หรือไม่ ถ้าห้วยกันเหลืองชนะก็ไปต่อ
ของเจ้าของเก่าบักดำๆ ขายเท่าไหร่
ล้านห้าก่อนพันหนึ่ง
อะไรบักดำๆ เอา ได้เงินตัวนั้นมาซื้อตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งได้สั่ง น้องตัวนี้อีกสองตัวก็เลยเป็นของมันเพิ่ม
ไอ้กล้วยงามกันสิบโจ้แล้วเนี่ยเรื่องสิบโจ้แล้วหรอสิล่ะ
ปากกาว่าเพิ่มหลายไปเลยเมียมันหายเบิด เขาสั่ง
หลัง หลังเออ ลงลงหนองไหน ไม่คันว่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬท่าน แว่นฟ้าทองศรี
จับเข้าข้างจับเข้ากล้วยจับเข้ากล้วย
มันมีซื้อบอกมันซื้อ
นะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
แล้วก็
ช้าๆก็ได้นะครับริ้วขบวนครับอย่ารีบนะครับ ช้าๆครับช้าๆขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกของท่านประธานนะคะที่ได้นั่งเกวียน
สวยงาม
รู้สึกยังไงคะท่าน
รู้สึกยังไงครับ
ขอบอกนะคะว่า พาหนะของท่านวันนี้ราคาน้องๆเบนซ์เลยนะคะนี่
สองล้านกว่าครับ
น้องรถเบนซ์เลยนะคะนี่
น้องกัปตันนะคะกับน้องอองตองนะคะเป็นผู้นำพาท่านประธานนะคะสู่ พิธีการในวันนี้นะคะ
ครับแล้วตามด้วยริ้วขบวนนะครับกระบือนะครับที่มา
ค่ะ
ควายงาม
ร่วมงานในวันนี้ควายงามนะครับ
ต้องขอขอบคุณ
ประกวดควายงามนะคะ
ต้องขอขอบคุณใจแสวงฟาร์มนะคะมาริสาฟาร์มราชสีห์อีสานฟาร์มเจ้าขุนทองฟาร์มเสียเบิ้มเสียยะเสียโจเสียไก่ฟาร์มภูสิงห์แลนากาแฟบ้านวังน้ำขาวตำบลบ้านท่าจังหวัดอุดรธานีค่ะที่นำควายงาม
ครับ
ทั้งหมดนะคะมาสนับสนุนงานของตำบลปากคาดในวันนี้นะคะ
ขอบคุณ ครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกท่านและก็ต้อนรับท่านประธานด้วยครับ โอ้โหท่านยิ้มแก้มปริเลยนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงพิธีเปิดนะครับเราจะมีชุดการแสดงต้อนรับแต่ว่าให้น้องอองตองน้องกัปตันและน้องทุกท่านนะครับรวมถึง น้องๆนะครับตัวใหญ่ๆสวยๆนะครับ
น้องเขาสี่ขาทั้งหลาย
ว่าถ้าน้องตัวขนาดนี้เนี่ยพี่คงไม่กล้า สวยงามมากนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมาอายุ หกสิบสี่ ปีได้มาพบควายอย่างสวยสดงดงามในวันนี้ครั้งแรกจริงๆนะคะ
ครับสวยมากครับอาจารย์ครับ
สวยสวยสวย เขาควายแคะคู่ข้างหน้านะคะก็สวยงามมาก
คู่นั้นห้าล้านกว่าครับอาจารย์ครับ
คู่หนึ่งเหรอ
ครับ ส่วนตัวใหญ่ๆนี้มีแต่หลักล้านทั้งนั้นครับอาจารย์ครับ
วันนี้เตรียมมาสิบล้าน ว่าจะเอากลับสักสองตัวแต่ว่าหารถไม่ได้
ไม่ หารถไม่ได้
หารถบรรทุกไม่ได้คงไม่ได้ซื้อหรอก
ครับ
เงินค่าควายมีอยู่แต่ว่าเงินค่าเหมารถไม่มี
ถ้าจะให้เป็นเกียรตินะครับให้เอาน้องๆมาหน้าเวทีเพื่อร่วมถ่ายรูปได้ไหมครับด้านหลังครับ มานะ
ครั้งหนึ่งนะครับเราจัดงานสองปีให้น้องมาด้านหน้าและร่วมถ่ายรูปนะครับ
ไม่อย่างมาก
ระวังระวังระวังด้านหลัง
อ่า
สวยงามมาก
นางรำทุกคนระวังตัวด้วย
ครับเรียนเชิญช่างภาพนะครับเก็บภาพประทับใจไปหาท่านผู้ชมนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้าพิธีกรนะครับตัวนี้หลัก เจ็ดล้านครับ
ถามพี่ๆจากฟาร์มต่างๆควายควายที่นำมาเนี่ยไถนาเป็นไหมคะ ไถนาเป็นไหมพี่
เป็นยังไงครับถ่ายรูปอยู่ใจยังครับ
เอาไหม
นะครับถ้าเก็บภาพประทับใจเสร็จสิ้นนะครับก็ขออนุญาตน้องๆไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะรับชมชุดการแสดงนะครับหลังจากนี้นะครับ นะครับเดินผ่านท่านหน้าท่านประธานไปเลยนะครับหลังจากที่โชว์เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยัง มีช่างกล้องมากมายเลยนะต้องบอกงานนี้
วันนี้นะคะนอกจากท่านประธาน จะมาให้เกียรติเป็นพิธีเปิดกับเราแล้วนะคะก็ยังมี
เออน้องอ่องตอง ครับ
กัปตัน
กัปตันอ่องตอง
ครับผมควายมาจากไหนครับเนี่ย
มีจากหนองบัวลำพูครับใจแสวงฟาร์ม ครับแล้วก็จะมีแร่นาฟาร์มอำเภอเพ็ญอุดรครับ
การแสดงของ
แล้วก็รัตนะเฮานี่ก็จะมีมาริสาฟาร์ม
การแสดงจาก
พี่ตรงพี่ต่อยมาริสาฟาร์มบ้านพระบาทนาสิงห์ครับแล้วก็จะมีเจ้าขุนทองฟาร์มครับรัตนะครับ
กลุ่มแม่บ้านพร้อม
แล้วก็จะมีควายในจังหวัดบึงกาฬเฮา
โอเคครับ
จะเป็น อำเภอใกล้เคียงเฮาเนี่ยแหละครับที่ที่พ่อสื่อสารกันได้มามาซอยงานกันครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
มีแล้วครับ มีลูกชายแล้วตัวหนึ่ง